ให้ผมลองเลยปะ
เอาเลยค่ะ
อ่ะไม่มีความยุ่งกับชีวิตเราแล้วนะ เอาอะไรก่อนดีอ่ะ เอาเจ็ดนิ้วครึ่งก่อนเดี๋ยว
โอ้โหเจ็ดก่อนเลยเหรอ โอเคค่ะ ได้ได้ได้
ผมจะขออนุญาตใช้ลูกซ้อมผมไม่รู้ว่ามันจะลั่นออกไหมหรือว่าคงลั่นเพราะวันนี้เดี๋ยวจะลองใช้สามแบบดูว่าแรงต่างกันไหมเพราะว่าลูกของพวกนี้ครับมันอยู่ที่น้ำหนักตัวกระสุนนะฮะในการยิงนะครับ
กลัว
นะครับคุณผู้ชม ทางยิงนะฮะกับเจ้า Red Hawk ตัวนี้ได้จับพอดีนะครับลองดูครับ
หืม
ค่อนข้างแรง
ถึงกระถอย
แรง ซ้อมนะคุณผู้ชม นะครับ เรามีเราเราห้าแล้วกันนะฮะเรานับเป็นห้าแล้วกัน นะครับจะได้ทราบอยู่ อันนี้เป็นลูกซ้อมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขยับมันขึ้นมาหน่อยนะฮะกับลูกที่ ยังไม่ถึงขั้น Hydra Shock แต่ว่าก็เป็นหัวค่อนข้างระเบิดเล็กน้อยนะครับลูกมันแพงไงเราก็เลยไม่ค่อยเหยียบ
ยิงทียิงยิงทีนี่คำนวณเงินไปด้วยนะคะ
อะไรนะฮะยิงทีนี่เงินทั้งนั้นเลยฮะ
ยิง ค่ะช่วยคำนวณเงินนิดนึง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองสัก สองนัดแล้วกันคุณผู้ชม จะได้ไม่เปลืองเงินนะฮะ ขออนุญาต นะฮะเฮ้ยแรงแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัว
แรงถีบครับถีบมากๆเลย
ก็
ท่านดูดิมือแดง
เฮ้ยถ้าไม่ยิงแล้วค่ะเป็นลูกแบบนี้
เดี๋ยวต้องให้ชาลองยิง
ถ้าก็มือแหกก็
แต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเมื่อกี้คือเจ้า Ruger Red Hawk นะฮะเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับก็ลักษณะค่อนข้างยาวนะครับแรงเอ่อ recoil หรือว่าความแม่นยำของตัวลูกเนี่ยก็คงพอสมควรนะฮะเดี๋ยวจะยิงเป้านี้ไปละนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตใช้เจ้า Taurus Raging Bull หกนิ้วนะฮะยิงไปอีกเป้าหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าด้วยน้ำหนักอันนี้ที่ค่อนข้างมากผมว่ามันเลยทำให้การ recoil นี้ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่แต่พอปืนเบาขึ้น ลูกหนักเท่าเดิมหัวกระสุนน้ำหนักเท่าเดิม มันต้องถีบกว่าแน่ๆเพราะ Taurus ผมอ่านรีวิวมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยเป็นปืนที่คนอเมริกันไม่เล่นเลยนะฮะเขาบอกว่าเป็นปืนที่ยิงถ้าเกินสักสองร้อยนัดขึ้นไปแล้วโครงปืนจะมีอาการร้าวนะครับซึ่งเราก็จะได้มาลองเองแล้วกันไม่ต้องไปฟังขี้ปากพวกอเมริกัน นะฮะ ขออนุญาตใส่ทำการโหลดก่อนนะครับ
กี่ลูกคะอันนี้
ใช้ลูกซ้อมครับเราจะใช้ทั้งหมดห้านัดด้วยกัน นะฮะ โอเคดูฟิตดีครับขออนุญาตถดไปสักสักนิดนะคุณชา โอเคฮะ ลองดูนะคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดูดูจากดีไซน์มันนะฮะ โอเคไม่มีใครเปลี่ยนเป้านะพร้อมแล้ว มันลั่นลั่นค่อนข้างง่ายมากๆคุณผู้ชม พอลั่นง่ายแล้วเราก็ต้องรู้ตำแหน่งไกของเราละเมื่อกี้คือการลองนะฮะ เน้นลูกใหญ่เป็นไงแรงแต่ผมรู้สึกว่าลูเกอร์ถีบกว่านะ
อะไรถีบกว่าคะ
แต่ว่าการจับเนี่ยลูเกอร์จับถนัดมือกว่ามีมีพื้นที่ฝั่งซ้าย
มัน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 เล็กกว่าใช่ไหมกิฟต์อะ
ใช่ฮะแต่พอเป็นคาราฟปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับ ถือมือเดียวก็ได้
อือฮึ
ลองไหมผมอยากคุณชาลอง
ถ้ากลัวมือแหกกับหน้าแหกวะ
ผมอยากให้ชาลอง นะเอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการยิงอันนี้ก่อนโดยการใช้ลูกที่เป็นหัว
โอเค
อีกแบบหนึ่งนะที่ไม่ใช่
ค่ะ
Hydra Shock เนาะ จะได้จะได้รู้กันไปเลยทีเดียวเพราะว่าผมเอาลูกมาน้อยนะคุณผู้ชม
แล้วลูกสองแบบยิงให้ความรู้สึกต่างกันไหมคะ
ต่างลูกสองแบบต่างกันจริงๆคือน้ำหนักแรงที่มันฉีดออกไปอ่ะคือเกมอาจจะเท่ากันแต่น้ำหนักน้ำหนักของหัว ไปสู่แรงปะทะเนี่ย ผมว่ามันมันมันต่างกันเยอะนะจากตะกั่วกับ
อะไร feel ดีกว่ากัน
feel ดีกว่าเหรอ
ชอบอะไรมากกว่า
นุ่มนวลฮะลูกซ้อมเด็
ชอบความ ลูกซ้อมนุ่มนวลกว่า
<laughs> นุ่มนวลไม่แทบไม่ค่อยรู้สึกอะไร เอางี้อ่ะผมขอเก๋าๆยิง Hydra-Shok ร้อยสี่สิบบาทผมเลยต้องเสียไปคุณผู้ชม
หนึ่งลูก
เห็นมือเห็นมือผมสั่นไหม นะฮะ
บายบาย
นี่มันคือเงินทั้งนั้นนะฮะ
กินข้าวได้เลยหนึ่งจานนะ
ซูชิอ่ะ ซูชิจานหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาตรงลายดีกว่า จะได้เห็นเต็มเต็มตัวนิดเดียว
โอเค
ครับ แล้วครับ ค่อนข้างดังมาก แต่ว่าด้วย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 ทรงปืนที่เขา safety มาก็คือมีตัวล็อกโม่ถึงสองตัวด้วยกันนะฮะกว่าจะปลดได้เนี่ยก็ต้องปลดทั้งสองอันและเอาออก
ค่ะ ลำบากนิดนึงอือฮึ
นะครับ นะดำเลยพอเราใช้เป็นลูกซ้อมเนี่ยที่ตะกั่วมันเยอะ
เขม่าใช่ไหมคะ
กระเมาเยอะนะฮะอ่ะ ผมลองแล้วคือบอกก่อนคุณผู้ชมผมไม่ใช่กูรูเรื่องปืนผมเป็นคนชอบสะสมชอบเล่นนะฮะแล้วก็ชอบยิงอะไรที่แปลกๆแบบถูกกฎหมายนะฮะเพราะว่าเข็ดละขี้เกียจมือขาดนะฮะแต่ว่า ผมเลยไม่สามารถให้คำแนะนำผู้ชมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมให้คำแนะนำในเรื่องของ ความรู้สึกสำหรับผู้ใช้นะฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่าถ้าคุณอยากจะรู้รู้รู้เรื่องราวดีๆหรือว่าความรู้ดีๆเนี่ยคุณต้องไปถามแถวสนามเดี๋ยวมีคน เสือกจะให้ความรู้คุณเยอะนะครับ อ่ะขออนุญาตคุณชาติดีกว่า สเปะสปะเละเทะไปหมดนะครับเพราะว่าเราไม่
นี่รูจะรูมันจะแบบละเมียดละไมมากสังเกต
ละเมียดละไมเห็นไหมอันนี้เก้ากระสุนความเร็วต่ำจะเป็นแบบนี้ยิ่งลูกซ้อมด้วย
ก้าวมันจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ อันนี้ความเร็วสูง
นี่พวกนี้กระสุนความเร็วสูง
มันจะคมมาก
คมมากเหมือนลูกสิบเอ็ดนะฮะคุณชาคุณชาบ้างดีกว่าถือให้ผมมาเยอะแล้วนะฮะ
คมมากเนี่ย เฮ้ยมันหนัก มากอะ
Ruger Red Hawk นะครับเจ็ดนิ้วครึ่งก่อน
ไหนลูกให้ใช้ลูกอันไหนคะ
ลูกนี่ได้หมดเลยครับ ห้านัด
ห้านัดเลยเหรอสามก็พอไหมอะ ขนาดยิงเก้ายังมือสั่นเลยวันนี้
โอเคฮะเราจะทำการยิงนะครับ กับเจ้า Red Hawk นะฮะ
จับยังไม่ถนัดเลยอ่ะ
คุณจับมั่นๆนะฮะอย่าทำปืนผมตกก็พอครับ
อย่าตกก็อย่าว่านะคะ
เกรงไว้เล็กน้อย โอ้โหเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมือหลุดไปหรือเปล่าครับ
มือไม่หลุดค่ะแต่แบบ
มันลื่นใช่ไหมฮะ
แต่แบบ แหกแล้วค่ะ
จริงเหรอเมื่อกี้คุณเห็นตัวปืนคุณไหมฮะ
เห็นค่ะเราขอขออีกสองลูกหนักมากกระแทกแรงมากดูสิมืออันบอบบางของชา
มือแหกเลยอะดูดิ
แต่ว่าโหยพอแม่นเราก็อยากยิงต่อ
เฮ้ยแต่มันแม่นจริงมันเข้าหัวเลยอ่ะคุณชาอีกทีแล้วกัน
เราก็เลย
เอาเอาแบบปลอดภัยเออเริ่มเกร็งแขนขึ้นครับ
เดี๋ยวจะเกรงขออนุญาตเกรงนิดนึงนะคะอาจจะผิดหลักนิดนึงแต่ว่าเพื่อไม่ให้ปืนตก
ครับ นี่แหละฮะคุณรู้ป่ะฮะพอเวลามันถีบมาเนี่ยมันมันใกล้หน้าคุณมาก
เฮ้ย แต่แบบช่วยดูรูนิดนึงช่วยดูรูนิดนึง
โอ้โหมันเข้ารู แทบจะร้อยรู
ขอขอขออีกนัดขออีกนัดติดติดใจ
นะฮะ อีกนัดเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนจะยิ่งกว่าเดิมนะถ้ามือล้าเนี่ยอย่านะขอร้องเพราะเดี๋ยวหน้าแหกเดี๋ยวหน้าแหกจริงๆ
โอเคโอเคแล้วสุดท้ายเราจะเกรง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 
โอเค
แล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆไม่มีอะไรมากค่ะขอไปโรงพยาบาลได้ปะ
อ่ะ เป็นไงบ้างขอ ถามหน่อย ถือแป๊บหนึ่งถือใส่หน้าตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาลูกออกให้ก่อนมันครับ
เจ็บ เจ็บว่าเจ็บ <laughs> ดูมือมือแบบว่าเจ็บมากเลยค่ะ
อ่ะ เคลียร์หม้อเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเราไปดูกันดีกว่านะฮะ
ไม่มีใครอยู่แล้วจะหน่อย
ว่า ขออนุญาตครับอ่ะไม่มีใครอยู่นะฮะ
มันรอดอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห นี่แค่หัวหลิมๆนะถ้าหัวคนจริงๆช่ามันคงเล่นตายไปแล้ว
อันนี้อันนี้เริ่มไม่ไหวถ้าเกิดยิงต่อไปอาจจะไปนู่น
มันแข็ง อยากให้รีวายดูมากสมมุตินี่มือคุณฮะนี่ปืนฮะมันมากอย่างนี้เลยอ่ะแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตัวมันไปทั้งตัวขนาดตัวผมยังนี่เลย
มันแรงมาก ส้นสูงอย่างเงี้ย
เออยังเป๋
แล้วใส่ส้นสูง
หมาตัวไหนก็ใส่ส้นสูงมายิงปืน
ผิดนะคะผิดผิด ผิดกฎผิดกฎ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วย Raging Bull ฮะให้คุณชาตัวนี้ผมรู้สึกว่าจับยากกว่าแค่นั้นแต่ว่ามือกริปจับสบายอ่ะโหลดลูกเลยชา
เฮ้ย แน่ใจว่ามันจะไม่แหกนะ
โหลดลูกเลย
ไม่ให้ช่าพักเลยเหรอสองลูกพอ
ไม่ต้องพักไม่ต้องพักปืนบราซิลนะฮะ ผมลืมบอกไปว่า Raging Bull ปืนบราซิล Ruger ก็อเมริกาแน่นอนฮะ ต้องวอร์มนิ้วเลยเหรอ
ปวดแล้วอะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วลองมา
หัวที่เดิมไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วขอลูกเดียวลูกเดียว
ลอง ลูกเดียวพอ
เพราะว่าไม่ไหว
ไหวปะ
ไม่เข้า
ถ้าไม่ไหวไม่ต้อง เดี๋ยวร่วง ไม่ไหวฮะ
ไม่ไหว
โอเค ยิงไม่ไหวคุณผู้ชมไม่ใช่ชาไม่กล้านะครับแต่นิ้วไม่ถึง
เพราะว่า
อ่ะลองดูคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะลูกเดียว
คือชากลัวทำปืนหล่นค่ะ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแรงถีบมันเป็นยังไง ครับ เฮ้ยผมว่าผมเข้าตรงกลางเหรอชา
จริงเหรอ
มาคุยมาเคลียร์กันดีกว่า
มามาดูเด้ดูเด้
ได้ป่ะ
อันนี้แรงอะไรอะคะ
ผมนึกว่าอันนี้ไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้
โอ้ยขโมยนี่ของเขานะ
คือคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าลูกใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเท่หรือว่ามันยิงแม่น เอาให้มันแบบเข้ากับเราที่สุดดีกว่าอย่างผมชอบเพราะผมอยากรู้ว่าแรงถีบเป็นยังไงอย่างคุณชาเขาถนัดเนี่ยสี่ห้าสามนิ้วชาถนัดเพราะว่าชาเขามีสมาธิแต่ตัวผมผมรู้สึกยิงเก้าที่โครงปืนเป็นแบบเหล็กนะฮะน้ำหนักค่อนข้างหนักผมสามารถคุมได้มากกว่า
ใช่
นะครับแต่ว่าสำหรับคนตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นเอาลอยหรือว่าปืนเล็กเนี่ยเขาจะคุมง่าย
อย่างปืนเมื่อกี้นี่คือจับไปก็เกี่ยวไม่ได้แล้วเกี่ยวไม่เข้า
ก็เลยไม่ยิง
มือเล็กกลัวทำปืนหล่น
มือเล็ก เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าวันนี้ขอบคุณมากนะฮะก็ถือว่าเราให้ความรู้พอสังเขปนะครับกับปืนแปลกๆและกันที่เขาเรียกว่าสะสมนะฮะยังไงก็ตามก็เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการขอบคุณมากในช่วง Race View ครับ